ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สามนะครับในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะครับให้ x เป็นแต้มที่ได้ จงหาค่าคาดหมาย และความแปรปรวนหาค่าคาดหมายและความแปรปรวนตัวแปรสุ่ม x นะครับ ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งก็แสดงว่า วิธีทำนะครับวิธีทำถ้าทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งแล้วสนใจแต้มของมัน นะครับให้ x เป็นแต้มที่ได้เห็นไหมครับเราสนใจแต้มที่ได้เพราะนั้นแต้มที่ได้มันก็คืออะไรครับก็คือค่าของตัวแปรสุ่มของเรา เนาะ ค่าของตัวแปรสุ่ม x ของเรา ก็จะต้องเป็นเซตของ หน้าบนแต้มบนหน้าลูกเต๋านะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก นะครับมีหกค่า ทีนี้ความน่าจะเป็นของแต่ละ แต่ละกรณีนะครับที่ ลูกเต๋าจะขึ้นแต้มหนึ่ง ลูกเต๋าขึ้นแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกเนี่ยความน่าจะเป็นของมันเท่ากันหมดเลย นะครับ P ของ x ตัวใหญ่ที่เท่ากับ x ตัวเล็กทุกตัวเลยค่ามันเท่ากันครับ ก็คือหนึ่งส่วนหกนะครับนี่คือโอกาสการเกิดของมันเท่ากันหมดเลยเป็นเศษหนึ่งส่วนหก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาค่าคาดหมายค่าคาดหมายนะครับค่า คาดหมายหรือก็คืออะไรครับคือ mu x mu x เนี่ยนะครับนิยามไว้แล้วก็คือหนึ่งส่วน k นะครับ คูณกับ summation ของ xi นั่นเองนะครับขอเขียนสั้นๆเป็นแบบนี้ละกัน เพราะนั้นแทนค่าเข้าไปนะครับแทนค่าเข้าไป นะมิวของ x ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน k k คืออะไรครับ k ก็คือจำนวนค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม นะครับตรงนี้เห็นไหมครับมีหนึ่งถึงหกเพราะฉะนั้น k ก็จะเป็นหกนั่นเอง นะหนึ่งส่วน k ก็เลยได้หนึ่งส่วนหก บวกกับ summation x นะครับ summation x คืออะไรก็คือผลบวกของ x ผลบวกของ x มีอะไรบ้างก็มีหนึ่งครับ บวกกับสองครับบวกกับสามบวกกับสี่บวกกับห้าและก็บวกกับหกครับ นะจับบวกกันแล้วก็ ตัดทอนก็จะได้ตัวเลขออกมาตัวหนึ่งครับคือ สามจุดห้า ครับเพราะฉะนั้นมิวหรือค่าคาดหมายนะครับก็ได้เท่ากับ สามจุดห้า ครับ ต่อไปครับเขาให้หาความแปรปรวน นะครับความแปรปรวน ความแปรปรวนเนี่ยนะครับ ก็คือซิกมา x ยกกำลังสองตัวนี้เอามาจากไหนครับ นิยามบอกว่ามันคือเศษหนึ่งส่วน k นะครับ คูณกับ summation หรือผลรวมของวงเล็บนะครับ xi ลบ mu นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองนะแทนค่าเข้าไป หนึ่ง ส่วน k เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ส่วน หก summation ก็คือผลบวก ผลบวกของอะไรบ้าง ครูขอเขียนเป็นวงเล็บนะครับ อันที่ หนึ่ง xi x ตัวที่ หนึ่ง คืออะไรครับ ก็คือแต้ม หนึ่ง ครับ ลบกับ mu mu เมื่อกี้หาได้แล้วก็คือ สามจุดห้า นะครับ ทั้งหมดเอามันยกกำลังสองครับ บวกกับตัวที่สองนะครับ ก็คือ สอง ลบ สามจุดห้า ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย สาม ลบ สามจุดห้า ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย สี่ บวกด้วย ห้า และก็บวกด้วย หก นะครับ ลบ สามจุดห้า ทั้งหมดกำลังสองครับ จับบวกกันทุกตัวเลยนะครับ ก็ไปลองคำนวณดูนะครับ คำตอบออกมานะ อันสุดท้ายก็จะเป็น สองจุดเก้าหนึ่งหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความแปรปรวนนะครับของข้อนี้ครับ